ปกติแล้วตัวนี้มันมีไว้สำหรับเจาะปูนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเจาะไม้ดู ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม วันนี้เรามาคุยเรื่องสว่านโรตารี่นะครับผม ตัวนี้เป็นสว่านโรตารี่ของมากีต้านะครับผม ปกติแล้วสว่านโรตารี่เขาจะเอาไว้เจาะปูนนะครับ ไว้เจาะปูนหรือว่าเจาะกระแทกปูนนะครับผม พอดีลูกค้าถามมาว่า มันเอาไปเจาะเหล็กได้ไหมเอาไปเจาะไม้ได้ไหม ก็สามารถเจาะได้นะครับผม แต่ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับผมที่แปลงหัวของมันนะครับผม ก็คือดอกสว่านพวกดอกสว่านโรตารี่มันจะเป็นก้าน SDS นะครับผมจะเป็นก้านแบบนี้นะครับ จุดโคนก้านก็จะมี โคนก้านก็จะมีพวก เดือยนะครับผมไว้สวมเข้าปากโรตารี่แล้วก็ตัวล็อกลูกปืนของ ปาก หัว โรตารี่นะครับผม ก็ ส่วนมากมันจะใช้นะครับผมมันก็จะ จับดอกนี้นะครับผม นี่นะครับ ปกติก็จะจับดอกนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเรามีสว่านโรตารี่แล้วเราอยากจะเจาะไม้ครับ จะทำยังไงนะครับผมถึงจะเจาะได้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อสว่านอีกตัวหนึ่งเพื่อจะมาเจาะไม้นะครับผมบางทีเราจะไม่ได้เจาะแบบ หลายๆรูนะครับแต่เราจะเจาะแค่รู2รูนะครับผม เพื่อจะใช้งานสว่านตัวนี้ให้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับผม เพื่อจะจับดอกตัวนี้นะครับ ดอกตัวนี้จะเป็นก้านกลม แต่ดอกตัวนี้ก็จะเป็นก้าน SDS ก็จะเป็นก้านแบบมีร่องลูกปืน ถ้าเกิดเราสวมนี้ก็สวมไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะมีอุปกรณ์ เสริมมานะครับผมก็จะเป็นหัวชุดเปลี่ยน ชุดแปลงหัวนะครับผมชุดแปลงหัวสว่านโรตารี่นะครับ นี่นะครับผมก็เป็นชุดแปลงหัวของโรตารี่นะครับผม ของมากีต้านะครับผม นี่ก็ชุดแปลงหัว ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ ก้านของเขาก็จะเหมือนกัน กับก้านดอกโรตารี่นะครับผม ก็จะแถมมาพร้อมจำปานะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองมาใส่ดูครับ จะเป็นยังไง นี่ครับ แค่นี้ก็สามารถจับดอก ก้านตรงได้นะครับผม นี่ก็สวมเลยครับ นี่ครับแค่นี้ครับ ปกติเราจะใช้เจาะแค่ปูนนะครับตัวนี้โรตารี่ตัวนี้ แต่เรามีชุดแปลงหัวตัวนี้เราสามารถไปเจาะไม้ได้เจาะเหล็กได้ ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม บางทีก็ไม่ต้องไป ซื้อ เครื่องเจาะมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับผม ก็สำหรับทางเลือกใหม่นะครับผม ปกติมันอยู่ที่ปุ่มกระแทกนะครับผม มันอยู่ที่เจาะกระแทก เราก็ปรับไปที่ โหมดเจาะธรรมดา ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับหลังจากที่เรา เปลี่ยนหัวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเจาะดูครับว่า มันจะสามารถเจาะไม้ได้ไหมครับ ปกติแล้วตัวนี้มันมีไว้สำหรับเจาะปูนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเจาะไม้ดู ครับผม ก็สามารถเจาะไม้ได้นะครับผม หรือว่าเราไปเจาะเหล็กก็ได้นะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดอกสว่านของท่านนะครับ ว่าสามารถจะเจาะได้หรือไม่ได้นะครับผม หรือว่าเรามีชุดแปลงหัวที่ไว้สำหรับ เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ ก็เป็นทางเลือกใหม่นะครับผม มีคนถามมาว่าตัวโรตารี่มันสามารถไปเจาะไม้ได้ไหมก็ คลิปนี้ก็เป็นคำตอบแล้วนะครับผมก็ลูกค้าก็หาซื้อเอานะครับผมชุดแปลงหัวนะครับผมมีขายตามท้องตลาดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องเครื่องมือช่าง KKC ครับ สวัสดีครับ